สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ ideaConnex Channel นะครับ วันนี้ กลับมาต่อกันที่โปรแกรม Scratch อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการทำ animation นะครับแบบ ที่Advanced ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ก็คือเข้าใกล้กับการทำเกมมากยิ่งขึ้นนะครับ พอผมให้ดูตัวอย่างเนาะอันนี้คือแบบ ง่ายๆเลยนะก็ นะครับนี่ก็คือมี การบังคับให้ตัว ละครของเรานะครับ ตีลังกาแล้วก็พุ่งเข้าชนกับเจ้าตัวแมวนะพอชนกับแมวปุ๊บ แมวก็มีการร้องเหมียวเหมียวแล้วก็กระเด็นไปข้างหน้าด้วย เห็นไหมฮะ นะฮะ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาลองดูกัน นะครับงั้นก็เดี๋ยวผมขออนุญาต ลบ สคริปต์ที่เกี่ยวข้อง ตัวนี้ออกก่อนนะครับผมก็ลบก่อนนะ แต่ว่าผมจะเหลือ ตัว คำสั่งที่จำเป็นต้องใช้เอาไว้ก่อนนะครับ จริงๆคำสั่งพวกนี้ในการเคลื่อนไหวไปข้างหน้าซ้ายขวาหน้าหลังตรงเนี้ย นะฮะอันนี้ตรงนี้เนาะ อันนี้คือเราสามารถไปดูได้ในคลิปเก่าๆของผมนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็อ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับ สิ่งที่ต้องทำ สำหรับ วันนี้นะครับ ก็อันดับแรกเรามาดูที่ตัว sprite ก่อนแล้วกัน ต้องมี sprite 2ตัวเนาะ sprite ตัวที่ 1 ก็ตัวนี้ นะฮะไอ้เจ้าตัวเสื้อสีแดงตัวนี้นะครับ ตัวการ์ตูนตัวหลักของเรา แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือจะเป็นเจ้าตัวแมวเหมียวนะครับ เดี๋ยวผมตั้งชื่อดีกว่า ผมเปลี่ยนขออนุญาตเปลี่ยนชื่อเจ้า ตัว sprite ทั้งคู่นี้ก่อนนะครับ ก็ ตัวนี้ผม ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อเป็น เจ้าแมวนะครับ แล้วก็ เจ้า sprite ตัวหนึ่งผมให้ชื่อว่า อะไรดี Mister Bill แล้วกันนะครับ Mister Bill นะครับ ก็ทีนี้ผมจะบังคับให้เจ้าตัว Mr. Bill เนี่ยตีลังกาแล้วก็ไปเตะกับเจ้าตัวแมว แมวก็จะกระเด็นไปข้างหน้านิดนึงนิดนึงนะครับ อ่ะมาดูกัน เริ่มแรกก็มาที่คำสั่งของตัว Mr. Bill ดูคำสั่งอื่นๆไม่ต้องสนใจเนาะเอาไว้ก่อน คือ เพื่อให้เป็นการบังคับ ซ้ายขวาแค่นั้นนะครับ ก็ คำสั่งที่เราจะทำกับ Mr. Bill ก็คือ เจ้าตัว Bill เนี่ย จะตีลังกา เนาะเราก็มาที่เหมือนเดิมเลย เราก็ต้องมาที่ ตีลังกามันเป็นอะไร มันเป็น event นะครับ event ก็ต้องตัวนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะให้กดปุ่ม space bar แล้วกันนะ พอกดปุ่ม space bar ปุ๊บ ก็จะมีการตีลังกาเลย ก็ใช้ตัวนี้เลยคำสั่งตัวนี้ ลากเข้ามาวางไว้ใน โค้ดนะครับในหน้าจอโค้ดของเรา แล้วก็เลือกปุ่มที่ต้องการ ซึ่งในที่นี้ก็เขาเลือกมาให้อยู่แล้วเป็น space นะครับ ก็เป็นปุ่ม space หลังจาก space เราจะให้เจ้าบิลเนี่ย Mr. Bill เนี่ยตีลังกา ตีลังกาเนาะมันคือการเคลื่อนไหวร่างกายมันก็จะอยู่ใน motion นะครับ motion ผมจะให้ turn หมุนทวนเข็มละกัน ทวนเข็มไป 45 องศาหรือ 90 องศาดีอ่ะแล้วแต่นะครับสัก 45 แล้วกัน 45 องศา ผมลองกดดูนะ กดปุ่ม space bar ปุ๊บ โอเค เจ้าบิลเราหมุนละ หมุนตีลังกาได้ละนะครับ หลังจากนั้นแมวอยู่ตรงนี้ บิลอยู่ตรงนี้ เราต้องให้บิลเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวไปด้านขวาก็คือเปลี่ยนค่า x เนาะเดี๋ยวผมก็ นี่ไงฮะ change x นะครับ ผมลากเข้ามาไว้ในหน้าโค้ด ผมจะให้ขยับไปสักทีละ10เหรอ ทีละ10จะเป็นยังไงลองดูสิ โอเค ทีละ10ก็ได้ มันก็จะหมุนหมุนหมุนไปอย่างนี้เนาะนะครับ โอเค ก็ทีนี้ได้สิ่งที่ต้องการแล้วก็คือกดปุ่ม space bar ปุ๊บนะครับ เจ้าบิลตีลังกา พร้อมกับขยับไปด้านขวาไปตามแกน x ทีละ10 10 10 ทีนี้สิ่งที่ต้องทำต่อไปคือ ต้องบอกว่าถ้าเจ้าบิลเนี่ยไปชนกับแมวจำคราวที่แล้วได้ไหมครับ ที่ผมพูดถึง sensing เนาะคำสั่งที่เกี่ยวกับ sensing sensing ก็เหมือนเป็นเซนเซอร์ในการตรวจจับนั่นเอง เราก็ต้องใส่เงื่อนไขให้กับเจ้าบิลนิดหนึ่งนะครับในการทำเงื่อนไขก็คือต้องเป็น if เนาะผมหา if ก่อน if then else มันอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่ไง อยู่ใน control นะครับ ผมดึง if then เข้ามา เอาวางไว้ตรงนี้นะครับ if then นะครับ เมื่อ bill ชนกับแมวเนาะ ก็ต้องไปที่ sensing เนาะ นี่ไงฮะ touching จำได้ไหม touching ลาก touching มาเลย ใส่เข้าไปนะครับ if touching อะไร touching เจ้าแมวเห็นไหมครับหน้า sprite ของเราที่เมื่อกี้ที่ผมเปลี่ยนชื่อมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ if touching เจ้าแมว ถ้าเกิดเป็นการ touching เจ้าแมวแล้วจะให้เจ้าบิวทำอะไรนะครับ เจ้าบิวก็อาจจะต้องมีการกระเด็นถอยหลังไปนิดนึงดีไหม ก็จะเปลี่ยนค่า x นิดนึงเนี่ยเอา x กลับมาตรงนี้ ก็สัก-10แล้วกัน พอชนแมวปุ๊บมันกระเด้งถอยหลัง ลองดูซิมันถอยไหม ผมให้ตีลังกาไปปึ้งโอ้มันอยู่กับที่เลยนะครับ อันนี้จริงๆมันถอยหลังแล้วแหละ แต่เผอิญว่าค่ามันน้อยมันก็เลยมองไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มันถอยละ สิ่งที่ต้องทำต่อไปนะครับ ตรงนี้สำคัญเลย คือมันจะมีคำสั่งอยู่ตัวหนึ่ง เรียกว่า broadcast นะครับ broadcast เนาะ ตัวนี้มันเป็น event ตัวหนึ่งนะครับ นี่ฮะ broadcast ตัวนี้ ผมลาก broadcast มา พูดง่ายก็คือเนี่ย ถ้าเกิดตรงนี้นะ ถ้าเจ้าตัวบิลมีการสัมผัส touching นะ touching กับเจ้าแมว then ก็คือให้ทำเปลี่ยนค่า x ไปลบ10มันก็คือจะเด้งถอยหลัง พร้อมกับ broadcast message 1 broadcast เหมือนกับเป็นการพูด เป็นการประกาศข่าวขึ้นมา เหมือนกับว่าเจ้าตัว Mr. Bill เนี่ยพอชนปุ๊บ มันก็จะพูดขึ้นมาละ แต่พูดในที่นี้คือพูดในเชิงโปรแกรมนะครับ คือ broadcast อะเหมือนการกระจายเสียงกระจายสัญญาณออกไปเนาะ ก็ผมจะให้เราเข้าใจง่ายขึ้น ในตรงนี้ฮะมี message อยู่เนาะ ผมจะสร้าง new message ขึ้นมาแล้วกัน ก็อันนี้จะเขียนว่า ชนเจ้าแมวนี่แล้วกันนะครับ ผมเขียนเป็น new message ชื่อว่าชนเจ้าแมว ชนเจ้าแมวแล้วนี่ก็ได้ชนเจ้าแมวแล้วปุ๊บเห็นไหมครับคำสั่งโดยรวมก็จะบอกทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือเมื่อมีการกด space bar ให้หมุนทวนเข็ม 45 องศา พร้อมกับขยับแกน x ไปด้านไปตามแดนบวกเนาะทีละ 10 10 10 10 ขึ้นไปเรื่อยๆ จากนั้นถ้ามีการสัมผัสกับเจ้าแมว ให้เปลี่ยนค่า x เป็นลบ10 พร้อมกับประกาศขึ้นมาว่าชนเจ้าแมวแล้ว นี่คือหมดหน้าที่ของพี่บิวของเราแล้วนะครับ กับพี่บิวโค้ดมีแค่นี้ จากนั้นเราต้องมาดูที่เจ้าแมวของเรามั่งผมคลิกที่ sprite เจ้าแมวนะตรงนี้เป็นข้อความเดิมเดี๋ยวผมลบไปก่อนนี่ลบออกไปก่อนนะครับ ทีนี้เจ้าแมวเราจะไม่มีโค้ดเลยนะ ผมก็ใช้คำสั่งอันนี้ไม่ยากละจำได้ไหมเมื่อกี้พี่บิวประกาศมาเรียบร้อยว่าชนเจ้าแมวแล้วคำสั่งของเจ้าแมวก็นิดเดียวง่ายนิดเดียวก็คือลากมาเลยครับนี่ฮะ When I receive ปุ๊บมาเลือกข้อความนะครับ ชนเจ้าแมวแล้วเห็นไหมครับนะครับ ชนเจ้าแมวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเมื่อเจ้า sprite ของเราได้รับข้อความว่าชนเจ้าแมวแล้วจะให้ทำอะไรนะครับ ก็เลือกเลยครับ motion เนาะก็คือผมก็จะให้เจ้าแมวเนี่ยเปลี่ยนค่า x ก็คือขยับไปเลย กระเด็นไปเลยกระเด็นไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่กระเด็นไปสัก50อย่างนี้ก็ได้แล้วกันนะ50เลข5อยู่ไหน50โอเค เมื่อได้รับข้อความว่าชนเจ้าแมวแล้วให้เปลี่ยนค่า x เป็นบวก50นะครับ ผมลองคลิกดูนะครับ หมุนปุ๊บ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 ปึ้งปึ้งปึ้งแน่โอเค เยี่ยมเลย เห็นไหมครับ แค่นี้เอง ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเพิ่มอีกนิดนึง เราใส่เสียงด้วย จะใส่เสียงตีกันอะไรตุบตับตุบตับอะไรนะก็ว่าไปได้หมดเนาะ แต่ในที่นี้นะครับ ผมดูที่ซาวของเราก่อน ซาวนะครับ ก็คือ เมื่อมีการชนเจ้าแมวแล้วให้เปลี่ยนค่า x พร้อมกับเล่นเพลงด้วย ไม่ใช่เล่นเพลงหรอกต้องเล่นเสียงนั่นเองผมให้มีเสียงเนี่ยก็เพิ่มเสียงแมวเข้าไป แต่จริงเสียงเนี่ยพวกเราไปถ้าชอบเสียงอื่นก็คือคลิกไอ้ตรงซาวตรงนี้ได้นะครับ มันจะมีซาวให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ผมเอาเสียงแมวมาเนาะผมเอาง่ายๆแล้วกันนะครับ แค่นี้พออ่ะทีนี้ผมลองคลิกพี่บิวเรานะครับ ผมเปิดให้ดูอันใหญ่เลย กดปุ่ม Space ตีลังกาไปชนเรียบร้อย เรียบร้อยกระเด็นไปเลยนะครับ นี่ก็นะฮะเป็นพื้นฐานเลยนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นพื้นฐานที่เราเข้าใกล้กับการทำเกมมากขึ้นละนะครับ ก็อันนี้ก็หวังว่าพวกเราจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ก็คลิปเก่าๆอาจจะต้องมาดูนิดนึงสำหรับคนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เนาะก็อาจจะไปดูว่าการทำ animation ควบคุมตรงนี้ทำยังไงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย